สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องประสบการณ์ของหลวงพ่อเพี้ยนมาเล่าให้ฟังอีกหลวงพ่อเพี้ยนเป็นพระเกศอาจารย์ที่ผมได้ไปกราบไหว้ตั้งแต่สมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่จึงมีความชอบส่วนตัวเพราะท่านเป็นพระเถระอาจารย์ผู้ที่เข้าถึงง่ายใจดียิ้มแย้มวันนี้ผมจะมาขอเล่าเรื่องพระเหรียญที่สร้างชื่อและเสียงที่เป็นตำนานจะมาเล่าให้ฟังสองเรื่องสั้นๆบารมีพระหลวงพ่อเพี้ยนอัคคธัมโมวัดเกรินกฐิน เหรียญโล่อายุวัฒนมงคล 83 ปีหลวงพ่อเพี้ยน หลวงพ่อเพี้ยนอัคคธัมโม วัดเกรินกฐินจังหวัดลพบุรีปัจจุบันละสังขารแล้ว แต่ศรัทธาของสาธุชนยังไม่เสื่อมคลาย เนื่องจากหลวงพ่อเพี้ยนท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีวัดปฏิบัติที่น่าเลื่อมใส มีเมตตาต่อญาติโยมอีกทั้งท่านยังได้พัฒนาวัดวาอารามทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาทำให้เป็นที่เคารพศรัทธาด้านวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนก็มีอยู่หลายรุ่นด้วยกันล้วนแต่เกิดประสบการณ์เป็นที่ประจักษ์และเหรียญประสบการณ์หลวงพ่อเพี้ยนก็มีหลายรุ่นโดยเฉพาะเหรียญโล่อายุวัฒนมงคล 83 ปีสร้างขึ้นหลายเนื้อที่ยกตัวอย่างมานี้คือเนื้อเงินหน้าทองคำโดยเหรียญรุ่นนี้เคยมีประสบการณ์จากผู้บูชามาแล้วในด้านคงกระพันแคล้วคลาดทำให้ได้รับความนิยมบูชาอยู่เรื่อยๆอีกทั้งยังเป็นเหรียญที่สร้างขึ้นด้วยเจตนาที่ดีในโอกาสอันเป็นมงคลเพื่อฉลองอายุวัฒนมงพ่อเพี้ยนครบ 83 ปีด้านหน้าเหรียญเป็นรูปหลวงพ่อเพี้ยนเต็มองค์ในอิริยาบถนั่งขัดสมาธิส่วนด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์สลักคำว่าวัฒนมงคล 83 ด้านล่างสลักคำว่าวัดเกรินกฐิน 5 กุมภาพันธ์ 53 ถือเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสะสมบูชาเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2558 ช่วงบ่ายได้มีชายไม่ทราบชื่อเป็นชาวอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีเดินทางมาที่วัดเกรินกฐินต่อบ้านสีเพื่อให้หลวงพ่อเพี้ยนอัคคธัมโมอาบน้ำมนต์ล้างช่วยที่โดนลูกหลงกราบสอบหลวงพ่อที่ปกป้องรักษาให้ความคุ้มครองจนแคล้วคลาดปลอดภัยหนุ่มใหญ่ชาวอำเภอแก่งคอยไม่ทราบชื่อกรรมการวัดลืมจดชื่อไว้ได้เล่าเหตุการณ์ที่ตนประสบมาให้หลวงพ่อเพี้ยนและคณะกรรมการวัดและประชาชนที่มากราบหลวงพ่อว่าเมื่อคืนวันที่ 4 มิถุนายน 58 ก่อนเที่ยงคืนให้ขับรถจักรยานยนต์ไปรับมีที่ออกจากโรงงานในอำเภอแก่งคอยขณะผ่านโรงงานคูลเลอร์มีเสียงวัยรุ่นทะเลาะตะโกนด่ากันไปมาสองฝั่งถนนและมีเสียงปืนดังตนรู้สึกเจ็บที่นอกบริเวณด้านขวาจึงจอดรถเปิดเสื้อดูพบกว่ามีรอยถูกยิงไหม้เข้าเนื้อเมื่อหายจุกหายเจ็บได้ไปรับมีขากลับจึงจอดรถดูบริเวณที่วัยรุ่นทะเลาะยังกันพบปลอกกระสุนปืนขนาด 38 และ 22 ตกอยู่ช้างตนนเชื่อว่าตนถูกลูกหลงจากวัยรุ่นยิงกันแต่ไม่เข้าเพราะหลังจากขับรถออกจากที่เกิดเหตุกลับบ้านมีเสียงปืนดังข้างหลังอีก 4 นัดเหตุที่ตนถูกยิงไม่เข้าเชื่อว่าด้วยอิทธิปาฏิหาริย์หารทะเรียนทองแคงรมดำรุ่นฉลองอายุวัฒนมงคล 83 ปีแจกฟรีและถ่ายภาพหลวง พ่อพร้อมจีวรที่พกใส่กระเป๋าเสื้อติดตัวอยู่เป็นประจำ ผู้ใดรู้จักหรือพบเห็นบุคคลตามภาพถ่าย ช่วยบอกให้ติดต่อไปที่วัดเกรินกฐินด้วย เครดิตหนังสือพิมพ์เสียงบ้านหมี่ เสือจิ๋วหลวงพ่อเพี้ยน เรื่องเล่าประสบการณ์ปอเต็งตึงงง เมื่อคืนวันจันทร์ที่ 14 ธันวาคม 2560 เวลาประมาณตี 1 พี่ผมจะกลับแก่งคอยสระบุรียางรถกระบะเกิดแตกรถเสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางถนนตีลังกาสภาพรถพังยับเยินซ่อมไม่ได้ต้องเปลี่ยนหัวเก๋งอย่างเดียวแต่พี่ไม่เป็นอะไรเลยจนปอเต็งตึงถามว่าแล้วคนขับไปไหนพี่ตอบว่า ผมเองคนขับ ปอเต็งตึงงง ถามต่อว่าพี่ออกมาจากรถได้ยังไงดูจากสภาพรถแล้ว ไม่น่ารอด และพี่แขวนหลวงพ่ออะไร เสือจิ๋วหลวงพ่อเพี้ยนครับสาธุบารมีหลวงพ่อคุ้มครอง